I T Corner.
ค่ะมาถึงช่วงที่ สอง ของรายการนะคะ กับช่วง ไอ ที Update ค่ะ จะนำเรื่องราว Up Up In In ที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นไม่ตกเทรนด์ด้าน ไอ ที มาฝากค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ได้เตรียมเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปติดตามชมดีกว่าค่ะ
กล้องดิจิตอลในปัจจุบันมีการพัฒนาไปเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟีเจอร์การใช้งาน หรือการออกแบบตัวเครื่อง ที่เป็นไปในทางเพื่อความสวยงาม หรือประโยชน์ใช้สอย อย่างในตอนนี้ก็ได้มีกล้องที่มีการออกแบบตัวเครื่อง และการใช้งานที่แปลกไม่แพ้กัน นั่นคือ Panono Panono คือผลงานนวัตกรรมสำหรับการถ่ายภาพพาโนรามาที่กำลังระดมทุนผ่าน Indiegogo เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ออกวางขายจริง ซึ่งเป้าหมายการระดมทุนของโครงการอยู่ที่ เก้าแสน เหรียญ Panono คืออุปกรณ์ถ่ายภาพที่มีรูปทรงเป็นทรงกลม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบเอ็ด เซนติเมตร และมีน้ำหนักเพียง สามร้อย กรัม วัสดุภายนอกทำจากพลาสติก การใช้งานนั้นแสนง่าย เพียงแค่โยนมันขึ้นไปบนอากาศ ก็จะสามารถถ่ายภาพทิวทัศน์รอบด้านได้ในทันทีโดยแท้จริงแล้ว มันประกอบไปด้วยกล้องถ่ายภาพจำนวน สามสิบหก ตัว ที่จะถ่ายภาพในเวลาเดียวกัน และมีซอฟต์แวร์ที่จะนำภาพที่ได้ มาเชื่อมต่อกันเป็นภาพพาโนรามา ขนาด เจ็ดสิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งไม่เพียงแต่จะได้ภาพมุมมองรอบด้าน ทั้งซ้ายขวาและหน้าหลังแล้ว แต่ยังเก็บภาพด้านบนและด้านล่างของตัวมันด้วย เรียกได้ว่า ภาพที่ได้นั้นคล้ายคลึงกับภาพของ Google Street View นั่นเอง ภายในตัว Panono มีเซ็นเซอร์วัดอัตราเร่ง ซึ่งเมื่อผู้ใช้โยน Panono ขึ้นไปในอากาศ ตัว Panono ก็จะรับรู้อัตราเร่งในขณะที่กำลังเคลื่อนที่ขึ้นด้านบน และสามารถคำนวณเวลาที่ตัวมันจะเคลื่อนที่ถึงจุดสูงสุด เพื่อกำหนดให้กล้องทั้ง สามสิบหก ตัว ถ่ายภาพวินาทีนั้นได้พร้อมกัน หรือหากไม่ต้องการโยน ผู้ใช้สามารถถือ Panono ด้วยมือ และกดปุ่มถ่ายภาพได้โดยตรง หรือใช้ร่วมกับขาตั้งกล้องก็ได้เช่นกัน สำหรับการเปิดดูภาพนั้น ทำได้โดยใช้แอปที่สร้างมาโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งอุปกรณ์ iOS และ Android หากแต่จำกัดรุ่นของระบบปฏิบัติการตั้งแต่ iOS หก และ Android สี่จุดศูนย์ ขึ้นไป สำหรับท่านใดสนใจเจ้ากล้องตัวนี้นั้น คงต้องอดใจอีกสักหน่อยนะคะ เพราะกล้องตัวนี้ยังอยู่ในช่วงระดมทุนเพื่อผลิตออกขายจริง แต่ทั้งนี้หาก Panono ถูกผลิตออกขายจริง จะมีราคาชิ้นละ ห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะเป็นยังไง